สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ที่ปรึกษาอันวาเปิดทางให้ทักษิณหนีง่าย ถ้าพูดตามสำนวนชวนขำคืน ก็ต้องบอกว่าเชกูว่าแล้ว กรณีที่ดาโตเซอรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียจะแต่งตั้งอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวในตำแหน่งประธานอาเซียน ส่งผลให้บรรดาลิ่วล้อน้อยใหญ่ในคอกพรรคเพื่อไทยได้ดาหน้ากันออกมาตีกินเป่าประกาศชื่นชมสดุดีนายใหญ่กันอย่างเซ็งแซ่ สหายใหญ่ภูมิธรรมเวชยชัย ที่ใบหน้ามีสีเลือดฝาดตลอดเวลาเหมือนคนที่เลือดลมสูบฉีดดีออกปากด้วยความชื่นชม หลังจากถูกผู้สื่อข่าวถามเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมเมื่อวานนี้ว่า เพราะท่านอดีตนายกทักษิณมีประสบการณ์ความสามารถในการแก้ปัญหาประเทศไทยจนบรรลุและต่างประเทศยอมรับจึงเป็นสิ่งที่หลายประเทศอยากได้คำปรึกษา อย่างไรก็ตาม นายภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งใครก็รู้ว่าเป็นสายตรงของศูนย์กลางอำนาจบ้านจันทร์ส่องหล้า ได้กล่าวออกตัวว่า เรื่องนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของนายอันวานายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ที่ตั้งเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวและเป็นเรื่องส่วนตัวของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเช่นกัน นายภูมิธรรมที่นอกจากจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลชุดนี้แล้ว ก็ยังมีบทบาทในฐานะเป็นพี่เลี้ยงคอยฝึกงานให้แก่มาดามแพรนายกรัฐมนตรีที่ไม่ประสีประสากับการบริหารราชการแผ่นดิน ยังได้อวยนายใหญ่ว่า ท่านอดีตนายกทักษิณเป็นบุคคลสำคัญในระดับโลกไม่ได้เป็นที่ปรึกษาของนายอันวาเท่านั้นแต่เป็นที่ปรึกษาอีกหลายประเทศ หลายประเทศที่นายภูมิธรรมกล่าวถึงนั้นอย่างน้อยก็มีประเทศกัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศนั้น เพราะทักษิณเคยได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีกัมพูชา สมัยที่ฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรี และเป็นช่วงเดียวกับที่ทักษิณเป็นนักโทษหลบหนีคดีอยู่ในต่างแดน ข่าวที่อันวาอิบราฮิมจะตั้งทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว ในตำแหน่งประธานอาเซียนที่นายกรัฐมนตรีผู้นี้ซึ่งจะเข้าทำหน้าที่ในปี 2568 นั้น ถูกเผยแพร่โดยสำนักข่าวรอยเตอร์ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา จากการแถลงข่าวร่วมของมาดามแพรกับนายอันวา ในโอกาสที่มาดามแพรเดินทางเยือนประเทศมาเลเซีย รอยเตอร์รายงานว่า นายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย เปิดเผยว่าการแต่งตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษาในตำแหน่งดังกล่าวนั้น เป็นข้อเสนอของทางฝ่ายมาเลเซีย และทางฝ่ายไทยได้ตอบตกลง ซึ่งนายอันวาได้กล่าวขอบคุณต่อมาดามแพรที่เปรียบเสมือนคนเดินสารของบิดาว่า ขอบคุณที่ตกลงตามนี้ เพราะเราต้องการประโยชน์จากประสบการณ์ของรัฐบุรุษท่านนี้ จะอะไรก็ตามแต่ เรื่องนี้มองพื้นๆอย่างน้อยก็ทำให้ทักษิณสามารถนำไปเป็นใบรับประกันเพื่อการฟอกขาวให้แก่ตนเอง ในฐานะที่เป็นอดีตนักโทษคดีทุจริตโกงบ้านกินเมือง และใช้เป็นประเด็นสำหรับโฆษณาชวนเชื่อหาเสียงเรียกคะแนนในทุกๆเวทีให้แก่ตนเองรวมทั้งบุตรสาวและพรรคเพื่อไทยได้เป็นอย่างดีนับแต่นี้เป็นต้นไป ในขณะเดียวกัน คนทั่วไปคงไม่เชื่ออย่างที่นายภูมิธรรมเห็นว่าการที่ทักษิณได้เป็นที่ปรึกษาอันวาอาจมีส่วนช่วยส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีปัญหาระหว่างสองประเทศ เพราะต้องไม่ลืมว่า ทักษิณคือผู้ก่อปัญหาไฟใต้ให้ลุกโชนขึ้นมาจนถึงวันนี้ ถ้าจะว่าไปแล้ว คนอย่างทักษิณนั้นก้าวทุกก้าวที่ย่างเดินล้วนไม่ธรรมดา ต้องมีการวางแผนเป็นอย่างดี ว่าตนจะได้ประโยชน์อะไรที่เป็นกำไรสูงสุด และเป็นการได้มาจากการลงทุนที่ต้องมีรายจ่ายทั้งสิ้น ปีหน้าเมื่อนายอันวาอิบราฮิมซึ่งในอดีตก็เคยติดคุกในฐานะนักโทษคดีทุจริต ที่มีปูมหลังเหมือนกับทักษิณ รวมทั้งยังมีคดีทางเพศพ่วงอยู่ด้วย เข้าดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนก็เท่ากับเป็นการติดปีกให้ทักษิณสามารถบินโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวออกจากประเทศไทยได้โดยใช้เป็นข้ออ้างข้ออนุญาตต่อศาล เพราะเวลานี้ทักษิณถูกห้ามเดินทางออกนอกประเทศเนื่องจากมีคดีมาตรา 112 เป็นชนักติดหลัง ในปัจจุบันนี้นอกจากคดีมาตรา 112 ที่เป็นบ่วงกำมัดคอทักษิณห้ามออกนอกประเทศ1คดีแล้ว ก็ยังมีอีกหลายกรณีซึ่งกำลังจะเป็นคดีที่โยงผูกกับทักษิณ อย่างน้อยคดีป่วยทิพย์ชั้น 14 ของทักษิณที่ปปช.กำลังจะเอาผิดกับ 12 ข้าราชการประจำของกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ ก็กำลังจ่อคอหอยอยู่เพราะทักษิณนั้นถือว่าเป็นสารตั้งต้น โดยเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา คณะกรรมการปปช.มีมติรับเรื่องที่มีการกล่าวหาว่า นายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์และพลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ส่งตัวนายทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ เป็นการกระทำโดยมิชอบและยังเอื้อประโยชน์ให้ทักษิณอยู่รักษาตัวไม่ต้องถูกคุมขังในเรือนจำจนกระทั่งครบ 180 วัน ทั้งที่ไม่เจ็บป่วยจริง ทั้งนี้คณะกรรมการปปช.พิจารณารายงานการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเห็นว่า จากการตรวจสอบพบว่ามีข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพียงพอ จึงมีมติรับเรื่องไว้พิจารณาและดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริง เพื่อให้คณะกรรมการปปช.ทั้งคณะเป็นองค์คณะไต่สวน และหากในขั้นไต่สวนพบว่ามีบุคคลอื่นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด ก็ให้ดำเนินการไต่สวนกับบุคคลดังกล่าวต่อไปด้วย ดังนั้นในวันข้างหน้า หากทักษิณจำเป็นต้องหนีออกจากประเทศไทยไปเป็นสัมภเวสีอยู่ในต่างแดนอีกครั้ง ไม่ว่าจะด้วยคดีใดก็ตาม ทักษิณก็ยังพอได้อาศัยตำแหน่งที่ปรึกษาส่วนตัวประธานอาเซียน เป็นใบเบิกทางบินหนีออกนอกประเทศ คงอีรอบเดียวกับปี 2551 ที่เคยหลอกศาลว่าจะไปดูกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศจีน สุดท้ายก็หายเข้ากลีบเมฆไปถึง 15 ปี รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ